สวัสดีค่ะ เจอกันที่วัดพระศรีสรรเพชญกันอีกแล้วนะคะทุกคน เวลานี้เป็นเวลา4 โมงกว่าๆแล้วนะคะ แดดก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะ พอเดินได้นะคะ ไม่ถึงกับร้อนเหมือนตอนกลางวันที่เราชอบมาเดินกันตอนกลางวันนะคะ ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆมีเวลาอีกประมาณ จริงๆแล้วปิดประมาณ4 โมงครึ่งนะคะ แต่ว่าเขาให้เราเดินได้จนถึงประมาณ5 โมงหรือประมาณ5 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้น่าจะได้นะคะ แต่กี้คงไม่เดินถึงขนาดนั้นหรอกนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะเดินกันได้ประมาณแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็เดินอยู่ตรงแถวๆบริเวณ ทางเดินนะคะ หรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็คือระเบียงคดนะคะ ที่อยู่ล้อมรอบในส่วนของพระปราง เจดีย์3องค์ที่วัดพระศรีสรรเพชญนะคะ จุดตรงนี้ก็คือทางด้านทิศตะวันตกนะคะ เป็นมุมหนึ่งเลยที่ หลายๆคนก็จะชอบมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ยนะคะ เพราะว่ายืนอยู่ตรงเนี้ยสาดไปตรงบริเวณเจดีย์3องค์ข้างหลังเนี่ยนะคะ จะเห็นคือเก็บได้ทุกองค์เลยนะคะ แต่ถ้าไปยืนด้านหน้าเนี่ยอาจจะต้องใช้กล้องที่มีเลนส์ที่กว้างๆหน่อยนะคะ พวกที่มีกล้องเทพๆเขาคงทำได้ แต่ถ้ากล้องธรรมดาก็ต้องพาโนรามาเอาหน่อยนะคะ แต่สามารถถ่ายได้ด้านหน้าแต่อาจจะเก็บไม่หมดนะคะ เลี้ยวซ้ายมาสุดเนี่ยนะคะ เป็นบริเวณของ วิหารจตุรมุขค่ะ วิหารจตุรมุข ก็เป็นวิหารใหญ่ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะของวัดพระศรีสรรเพชญอยู่ทางด้าน เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ติดกันกับเจดีย์องค์ริมสุดที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะคะ ก็จุดนี้นะคะ หลายคนผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา แล้วเขาก็จะมาหยุดถ่ายรูปกันตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือเป็นพระพุทธรูปนั่ง กี้ไม่รู้นะว่าเวลาที่มีคนมาหยุดถ่ายรูปตรงเนี้ยเขารู้หรือเปล่าว่าตรงเนี้ยเป็นพระพุทธรูปนั่ง และอีก3จุดที่เหลือเนี่ยมันเป็น3ในจตุรมุขที่มีพระพุทธรูปอีก3อริยบท แต่เนื่องจากปัจจุบันมันไม่มีพุทธรูปแล้วไงใช่ไหมคะ บางคนอาจจะรู้ก็ได้แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิด เพราะว่า กี้ก็เริ่มจากที่ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะสมัยก่อนตอนมาที่นี่ใหม่ๆน่ะ กี้เคยสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะเขามาทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย <laughs> ใครมาใครก็มาถ่ายรูป ใครมาใครก็มาถ่ายรูปอยู่ตรงเนี้ย เราก็เอ๊ะเขามาทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ตอนนั้นเราไม่รู้จริงๆ เพิ่งมารู้ได้สักประมาณแบบไม่กี่ปีให้หลังนี่เองแหละนะคะ ว่า ตรงเนี้ยเป็นพระพุทธรูป1ใน4พระพุทธรูปที่เป็นสี่อริยบท ที่ประดิษฐานอยู่ที่วิหารจตุรมุขที่วัดพระศรีสรรเพชญนะคะก็อย่างที่กี้บอกว่าทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยคือประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งแล้วก็ทางด้าน ทิศตะวันทิศเหนือทิศใต้ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนนะคะทางด้านทิศตะวันตกก็คือประดิษฐานพระพุทธรูปนอนคือพระไสยญาติอันนี้มันบังอยู่นะแต่กี้จะอาจจะไม่ได้เดินไปนะคะเพราะว่าแดดมันร้อนนะคะ อ่ะแล้วก็จุดนี้คือประดิษฐานพระพุทธรูปเดินอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะอันนี้เป็นวิหารจตุรมุขที่อยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญนะคะอ่ะโอเค เราเดินมาทางข้างหลังเนาะ อย่างที่บอกอะค่ะว่า เลี้ยวมาทางด้านนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทางมุมทางด้านทิศตะวันออกกันนะคะ ก็จุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติเดินไปจนสุดกำแพงใช่ไหมคะมันก็จะมีเจดีย์ลายอยู่ตรงด้านนั้นอยู่ตรงด้านในทางท้ายของ วิหารจตุรมุขทางฝั่งของพระพุทธไสยญาติพระนอนอะนะคะแล้วก็จะมีเป็นวิหารลายเป็นเจดีย์ลายใช่ไหมคะแล้วตรงบริเวณตรงกำแพงอ่ะเขาจะมีบันไดเดินขึ้นไปได้นะคะให้เราแบบเขาไม่ได้ให้เขามีบันไดให้เราเดินขึ้นไปบนกำแพงได้เพื่อที่จะส่องไปเห็นในส่วนของ พระตำหนักสวนกระต่ายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรที่ท่านเคยประทับอยู่ที่นั่น มันอยู่นอกเขตกำแพงวัดพระศรีคือขึ้นไปยืนอะได้แต่อย่าขึ้นไปเดินบนกำแพงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลายคนอาจจะคิดว่าอ้าวฉันขึ้นไปได้ฉันก็เดินบนกำแพงอะไรเงี้ยคือมันดูไม่มันอาจจะดูไม่ค่อย คือมัน เอาเป็นว่าอย่าเดินละกันโอเคเอาเป็นว่าอย่าไปเดินบนนั้นละกันแต่ว่าเขามีบันไดให้เราแบบไปชะเง้อชะเง้อดูได้แต่ถ้าอยากจะเห็นในส่วนของพระตำหนักสวนกระต่ายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรแบบ ชัดๆนะคะก็ต้องออกไปทางเนี่ยประตูทางด้านหลังวัดพระศรีหรือไม่ก็ลอดอุโมงค์ออกไปอย่างที่กี้เคยพาไปบ่อยๆอ่ะแล้วก็เดินเลาะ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 ไปใช่ไหมตามกำแพงวังเนี่ยนะคะก็กำแพงวัดพระศรีนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปเลี้ยวตรงมุมนั่นเลยนู่นพระตำหนักสวนกระต่ายอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากไปก็ไปดูที่กี้พาไปก็ได้นะคะ กี้ไปมาประมาณสัก 3-4 รอบแล้วมั้งนะคะ 3-4 รอบแล้วล่ะตรงนั้นอะไปตั้งแต่ตอนที่เขาไม่ตัดหญ้า <laughs> ไปตั้งแต่รอบที่เขาตัดหญ้าแล้วแล้วก็ รอบล่าสุดที่ไปตอนที่เขาแบบโหปรับปรุงซะพื้นที่มันดูสวยงามขึ้นเยอะเลยนะคะก็คือว่าตัดหญ้าด้วยนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับ กุยดินน่ะนะคะคือเอาดินออกจากบริเวณที่มันเป็นก้อนอิฐนะคะมันทำให้เราเห็นว่าลักษณะของตัวพระตำหนักสวนกระต่ายมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวคือจริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะกี้อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ชอบอยู่บ้านใหญ่โตอะนะคะเราชอบอยู่บ้านที่มัน เราดูแลได้กระทัดรัดเล็กๆนี่เข้าใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ใช่เล็กจนโอ้โหแบบรูหนูไม่ได้ขนาดนั้นหมายความว่าแบบเล็กๆอะไรแบบนี้เวลาที่กี้เดินไปตรงพระที่นั่งไม่ใช่พระตำหนัก สวนกระต่ายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรนะกี้จะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยแปลกใจนะคะว่าทำไมพระองค์ถึงอยู่ที่นั่นตั้งแต่พระองค์ยังเป็นพระราชโอรสนะคะตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นกรมขุน พรพินิจนะคะตอนนั้นก็วังหน้าก็เป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากุ้งไงคะเป็นพี่ชายของพระองค์อะตอนนั้นนะคะแล้วก็พอท่านได้ขึ้นเป็นวังหน้าท่านก็ประทับที่ตำหนักสวนกระต่ายนะคะจนขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรก็ยังทรงประทับอยู่ที่พระตำหนักสวนกระต่าย อย่างที่บอกอะค่ะว่าในเขตวัดพระศรีสรรเพชญหรือพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย มีจุดหนึ่ง มีสถานที่อยู่แค่จุดเดียวเองมั้งก็คือที่พระตำหนักสวนกระต่ายอะที่เราจะนึกถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร กันแบบ เต็มๆอ่ะ <laughs> ใช้คำว่าเต็มๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นที่ตำหนักตึกโคหสวรรค์ใช่ไหมตอนนั้นที่ ทรงแบบร่วมมือกันกับมหาอุปราชเอกทัตในเวลานั้นใช่ไหมคะพี่ชายของพระองค์ตอนนั้นอ่ะคือลวงเจ้าสามกรมไปที่พระตำหนักตึกโคหสวรรค์ตอนนั้นก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่นึกถึงได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่ที่พระองค์ประทับอยู่นะคะเหมือนกับว่าใช้ชีวิตอยู่เนี่ยในเขตพระบรมมหาราชวังก็คิดว่าน่าจะเป็นที่บริเวณเขตพระตำหนักสวนกระต่ายนั่นแหละนะคะแล้วก็อย่างที่รู้กันค่ะว่าหลังจากนั้นพระองค์ก็ผนวดนะคะแล้วก็อยู่ใน เพศบรรพชิตเนี่ยนานเลยนะคะแล้วก็ ออกมาช่วยสมเด็จพี่ท่านรบอยู่ครั้งหนึ่งนะคะตอนศึกของพระเจ้าอลองพญาตอนนั้นก็มาช่วยรบนะคะแล้วก็ ทำให้กรุงศรีเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยไปอีกได้อีกตั้งหลายปีนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพระเจ้าอลองพญาท่านโดนปืนใหญ่นะคะอย่างที่บอกว่าโดนปืนใหญ่จากพงศาวดารของเราแต่พงศาวดารพม่าบอกว่าพระองค์ ป่วยตายคือจริงๆสาเหตุที่กี้ต้องพูดแบบนี้เสมอๆก็เพราะว่า คือมันเป็นข้อมูลที่มันขัดแย้งไงถูกไหมคะเราต้องพูดให้เข้าใจตรงกันว่าพงศาวดารเราอ่ะบอกว่าพระเจ้าอลองพญาเนี่ยโดนปืนใหญ่ก็คือพูดง่ายคือ จะยิงปืนเข้ามาในกรุงศรีเราอ่ะใช่ไหมคะแล้วก็ปืนแตกก็ตายเองเลยประมาณนี้ถูกไหมแต่ว่าในฝั่งของทางพม่าเขาบอกว่าไม่ใช่พระองค์ทรงป่วยตายนะคะเราก็ต้อง ฟังหูไว้หูนะคะอย่างที่บอกว่าข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ย ไออันที่มันแบบสืบค้นได้มีประวัติชัดเจนแน่แท้แล้วอย่างเงี้ยโอเคอันนั้นเชื่อได้ไม่เป็นไร นะคะแต่ว่าถ้าเกิดบางอันมันมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะในฝั่งเรากับฝั่งพม่าเขาอะไรเงี้ยบางทีเราก็ฟังหูไว้หูหน่อยก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ถูกไหมประมาณนั้นสรุปก็คือพระองค์สวรรคตนั่นแหละนะคะจะด้วยเหตุผลใดก็ตามก็คือสวรรคตนะคะก็เลยทำให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรก็ มาช่วยในคราวนั้นเสร็จแล้วก็ พอช่วยเสร็จพอศึกกลับไปใช่ไหมคะพอพระเจ้ามังละเอาพระศพของสมเด็จพ่อท่านกลับไปเนี่ยก็ พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรท่านก็กลับไปบวชใหม่อีกใช่ไหมคะพูดง่ายคือท่านแบบใช้ชีวิตอยู่ในวัดมากกว่าอยู่ในวังอะนะคะอยู่ในวัดมากกว่าอยู่ในวังก็วัดที่ท่านอยู่ก็จะมีวัดอะไรบ้างอะ ประดู่ทรงธรรม ที่ท่านอยู่หนักๆเลยนะอยู่บ่อยๆเลยนะแล้วก็วัดอะไร เขาบอกว่าที่ตำหนักคำหยาดด้วยนะพระตำหนักคำหยาดที่ อำเภอโพธิ์ทองปัจจุบันนี้จังหวัดอ่างทองแต่สมัยก่อนใช่อำเภอโพธิ์ทองปะไม่แน่ใจเหมือนกัน กี้อยากไปสักครั้งเหมือนกันนะคะที่ตำหนักคำหยาดอะแต่ เดี๋ยวต้องหาเวลาก่อนนะคะว่าจะยังไงดีนะคะอ่ะ เรามาแอบหลบล่มอยู่ตรงบริเวณทางด้านทางเดินของ เจดีย์3องค์ตรงวัดพระศรีนะคะอ่ะ หลบล่มหลบล่ม <laughs> วันนี้มันเป็นวันศุกร์แล้วนะคะทุกคนวันศุกร์แล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ ใช่ไหม บางคนหยุดยาวใช่ไหมเพราะวันที่6มันวันหยุดเนี่ยใช่ไหมบางคนอาจจะหยุดยาววันจันทร์ด้วยแต่บางคนอาจจะไม่ได้หยุดแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้หยุดอ่ะก็อาจจะทำงานปกตินะคะอย่างที่บอกว่า เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะบางทีบางคนอาจจะไม่ได้อยากจะหยุดมากนักหรอกอะไรเงี้ยแต่ใครที่หยุดก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็ไปเที่ยวไปอะไรก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะไปที่ไหนก็ได้นะคะอยากจะไปที่ไหนก็ไปแต่ว่า ถ้าผ่านมาอยุธยาก็แวะมาเที่ยวจังหวัดอยุธยากันบ้างก็ได้นะคะ <laughs> ก็มีงานค่ะ ก็มีกิจกรรมทั่วๆไปนะคะมีให้มาไหว้พระมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็สงกรานต์เขาก็คงมีจัด นะคะแต่ว่าก็ต้องดูในมาตรการของทาง จังหวัดเขานะคะว่าเขาจะยังไงก็หลักๆก็คงจะใส่แมสแล้วก็เว้นระยะเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะเพราะว่าจังหวัดเราเองเนี่ยไม่ใช่จังหวัดจังหวัดอยุธยาเองเนี่ย ไม่มีผู้ติดเชื้อมานานแล้วนะคะเป็นอาทิตย์เป็นหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ก็ถือว่า ควบคุมได้ดี ควบคุมได้ดีแล้วบวกกับช่วงนี้อากาศร้อนด้วย <laughs> ร้อนปี๊ดจริงๆนะคะอ่ะอันนี้เราเดินมาอยู่ตรงบริเวณแถวๆตรง ท้ายจรนำตรงนี้ค่ะที่กี้บอกว่าเป็นจุดที่บรรจุอัฐิของกษัตริย์อยุธยา นะคะตรงนี้มันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนคล้ายๆมันเป็นวิหารขึ้นมานะคะอยู่ตรงท้ายจรนำอยู่ตรงข้างๆกับ เจดีย์ของพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะคะตรงนี้มันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นวิหารขึ้นมาสร้างมันเป็นอาหารเป็นวิหารขึ้นมานะคะเขาบอกว่าเป็นจตุรมุขด้วยนะคะอาจจะเป็นแบบจตุรมุขแบบเล็กๆอ่ะนะคะแล้วก็อยู่ตรงบริเวณท้ายจรนำก็คือตรงจุดนี้แล้วเสร็จแล้วก็พระมหากษัตริย์เนี่ยเวลาท่านสวรรคตใช่ไหมคะก็จะตั้งพระเมรุมาตร ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าพระองค์ไหนจะตั้งที่ไหนอะไรเงี้ยพอ ถวายพระเพลิงศพเก็บอัฐิเสร็จก็เอาใส่โกศเล็กๆนี่ภาพออกใช่ปะแล้วก็เอาโกศเล็กๆอ่ะเอามาใส่ไว้ที่บริเวณท้ายจรนำบริเวณเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้คือวิหาร หลวงของที่วัดพระศรีเขาบอกว่าวิหารหลวงเนี่ยนะคะ มีคนบอกกี้มานะเขาบอกว่าบริเวณวิหารหลวงเนี่ยแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ตามไอ้ผนังของวิหารเนี่ยมันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นซอกเล็กๆ เขาบอกว่าเขาใช้เก็บ อัฐิของพวกเจ้านาย เล็กๆอ่ะเหมือนแบบพวก เด็กเล็กๆที่เป็นเชื้อพระวงศ์อ่ะที่ตายใหม่ๆแรกเกิดมั่ง1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบอย่างเงี้ยเขาก็เก็บไว้ตามนี้ซึ่งมันก็เป็นไปตามอย่างที่เคยบอกเอาไว้อะค่ะว่าวัดพระศรีสรรเพชญเองเนี่ย เป็นที่อยู่ของคนที่มีชีวิตอยู่ในยามที่พระองค์ยังอยู่กันอะคือยังมีชีวิตอยู่อะ ก็พระองค์ก็ประทับที่นี่มีพระที่นั่งที่นี่มีวิหารโลกกันนามีวิหารหลวงมีวิหารป่าเลไลมีพระอุโบสถคือใช้ชีวิตกันอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวังใช่ไหมคะก็คือตรงนี้ก็ทำบุญไหว้พระอะไรก็อยู่โซนนี้ใช่ไหมทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ ทางด้านพระที่นั่งทางไปทางทิศเหนือนั่นก็มีพระที่นั่งมากมายก่ายกองตั้งหลายจุดนะคะที่กี้พาไปบ่อยๆนั่นแหละนะคะพระองค์ก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบนั้นแต่พอหลังจากสวรรคตไปแล้วใช่ไหมคะทำพิธีแล้วก็ วัดพระศรีนี่แหละก็กลายเป็นสุสานหลวงของกษัตริย์ของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ในรัชกาลนั้นๆนะคะนอกเสียจากนะคะ พวกเชื้อพระวงศ์ที่แบบถูกสำเร็จโทษอะค่ะ นะคะอย่างเอาง่ายๆอย่างพวกที่แบบถูกไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญานะคะมีอยู่ประมาณ20 กว่าองค์อะนะคะที่เป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะตามรายชื่อที่เขาระบุไว้นะคะว่ามีอยู่ประมาณ20 กว่าองค์อะประมาณนั้นนะคะ ก็หลังจากที่ทุบด้วยท่านจันทร์แล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยอันนั้นเขาไม่ได้มีข้อมูลนะว่าเอาพระอัฐิเอามาไว้ที่วัดพระศรีสรรเพชญนะคิดว่าน่าจะฝังกันไว้ ตามแต่ละที่แต่ละที่ไปเลยประมาณนั้นนะคะแต่บริเวณนี้จะเป็นที่เก็บอัฐิของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์อย่างที่บอกว่าเจดีย์ทุกองค์นะคะบทในวัดพระศรีสรรเพชญเนี้ย ใช้เก็บอัฐิทั้งหมดแหละนะคะแต่ว่า3องค์หลักๆก็คือพระบรมไตรโลกนาถองค์แรกองค์ที่2พระบรมราชาธิราชที่3แล้วก็องค์ถัดริมสุดไปทางด้านทิศตะวันตกคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่2อันนั้นคือเป็นกษัตริย์3พระองค์ที่พูดง่ายๆคือที่ใช้คำว่า3พระองค์เนี้ยเป็นผู้บุกเบิกริเริ่มสร้าง วัดพระศรีขึ้นมาถูกไหมคะสร้างพระบรมมหาราชวังบุกเบิกนะเริ่มต้นน่ะแล้วก็แทบจะเรียกได้ว่าในยุคของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเหมือนแบบอยุธยาเนี่ยมีความเป็นอยุธยาแบบ 100% เหมือนกับเป็นอยุธยาเนี่ยน่าจะในยุคของพระองค์นั่นแหละนะคะประมาณนั้นจริงๆก็เริ่มตั้งแต่สมัยยุคเจ้าสามพระยาแล้วแหละนะคะแต่ว่ายุคที่แบบ เป็นอยุธยาแบบแท้ๆหลักๆแน่ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็น่าจะเริ่มตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค เนี่ยค่ะพอเริ่มเย็นๆก็จะเริ่มมีคนเดินเข้ามาด้านในกัน นะคะก็เป็นเรื่องปกตินะคะอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยนะคะถ้ามาไม่เช้าเลยก็มาให้เย็นไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยบางทีแบบบางคนเขาอาจจะเลี่ยงไม่มาเดินตอนกลางวันกันไงมันร้อนนะคะมันร้อนอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยว เดินวนให้หนึ่งรอบนะคะก่อนจะกลับ นะคะเดินวนให้หนึ่งรอบก่อนจะกลับเพราะว่าเดี๋ยวที่จะ ออกไปในบริเวณข้างนอกแล้วนะคะ เอาไว้เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเดินละเอียดละเอียดกันใหม่นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นไปตามที่หลายๆคนเรียกร้องนะคะ คือจริงๆอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าทำไมมาบ่อยใช่ไหมคะแต่ก็มีหลายๆคนบอกว่าเอ้ยมาเหอะมาเหอะอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นพามาเดินอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกเหมือนว่า เขาได้มาเดินกับเราด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เดินในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะที่จะเดินแบบละเอียดอะนะคะใช้เวลานานนะคะคลิปหนึ่งอะเอาจริงนะขนาดว่าแบบ ไม่เดินไม่เดินเนี่ยมีครึ่งชั่วโมงตลอดนะคะแต่ว่าถ้ามาเดินวัดพระศรีหรือว่าบวกเมืองโบราณเข้าไปด้วยเนี่ยก็ประมาณเข้าไปประมาณ2ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ ไป ข้างนอก กันนะคะไปหาของกินเข้าบ้านได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะวันนี้อยู่อยุธยาทั้งวันเลยนะคะที่ออกมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยช่วงประมาณสายๆนะคะไปมาถึงก็เข้าไปที่วัดเชิงท่าเลยนะคะ แล้วก็มานั่งฝังตัวอยู่แถวๆนี้มานั่งพักกันแหละนะคะมันร้อนไงเพราะว่าถ้าเข้าไปที่วัดเชิงท่าทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหแบบเหงื่อพลั่กอะนะคะเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆนะคะแล้วก็นั่งทำใจอยู่ว่าเอ๊ะจะไปตรงไหนต่อดีวะสุดท้ายก็เลยอ่ะโอเคไปตรงเขตพระราชฐานชั้นนอกมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะคะก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เขามาตัดหญ้าแล้วใช่ป่ะมันเราทำให้เราเห็นพื้นที่ของบริเวณเขตพระราชฐานชั้นนอกแบบเต็มที่เลยนะคะนี่ในส่วนของวัดพระศรีสรรเพชญเองตอนนี้อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเดินมากแดดมันกำลังแบบ คือแดดมันไม่แรงมากแล้วเวลาถ่ายภาพออกมามันก็จะสวยไม่ย้อนไม่อะไรด้วยใช่ไหมคะแต่ก็ โอเคแหละ ได้เวลาจะกลับแล้วนะคะอ่ะโอเคไม่เดินไปสุดแล้วนะคะให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้คือเจดีย์3องค์ของวัดพระศรีสรรเพชญ งามขนาดใช่ไหม อ่ะโอเคค่ะสำหรับพรุ่งนี้ใครที่จะแวะมา พระนครศรีอยุธยาก็ มาวัดพระศรีนะคะมาเที่ยวกันนะคะมาไหว้พระด้านหน้าเขาก็มีสรงน้ำพระนะคะตรงข้างหน้าวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรทางด้านนู้นนู่นข้างหลังกี้นู่นนะตอนนั้นอาจจะมีสรงน้ำพระพุทธรูปนะคะไม่ต้องรอสงกรานต์หรอกค่ะเดี๋ยวคนเยอะนะคะใครมาช่วงนี้ก็ส่งเลยนะคะ <laughs> ส่งไปเยอะๆดีนะคะช่วงนี้ร้อนค่ะพระท่านหลวงพ่อคงไม่หลวงพ่อยิ่งส่งมากยิ่งได้บุญมากนะคะอันนี้ความคิดกี้นะ <laughs> ไม่ใช่ อ่ะโอเคค่ะทุกคนไปละนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปนะคะคือคลิปนี้เราเดินเล่นกันนะคะเดินเล่นกันที่วัดพระศรีนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าอยากจะได้ข้อมูลแบบที่มันเยอะๆกว่านี้ต้องไปย้อนดูนะคะเพราะว่าขี้มาที่นี่แบบบ่อยมากแล้วนะคะ โอเค โอเคไหม โอเคนะ ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ